สวัสดีครับสาระพันคลิปวงจรไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปตำแหน่งสีสายไฟนะครับ เท่าที่เคยบันทึกไว้นะครับ แนะนำว่านายช่างที่เปิดร้านนะครับ ให้บันทึก ตำแหน่ง ของสีสายไฟนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหา อย่างกรณีสายไฟโดนตัด โดนอะไรมานะครับ แล้วปลั๊กก็ไม่มีไม่รู้ได้แต่กล่องมาอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้กล่อง CDI ตัวแรกเดี๋ยวพูดถึง คาวาซากิบอสนะครับ ทำไม ต้องพูดถึงบอส อะไรคาวาราคาค่อนข้างสูงนะครับ บางทีอาจจะเป็นประโยชน์ถึงแม้ว่าในเอกสาร ขออนุญาตคาวาให้มานะครับ คงไม่มีปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ ไม่บอกตำแหน่งสีสายแต่บอกวิธีการวัดกล่อง CDI นะครับ กล่อง CDI ก็อยู่ใต้เบาะอยู่ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เขาใส่ เราหงายกล่องขึ้นมานะครับเป็นแจ็คอย่างนี้นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็มี A B C D E F จนถึง L นะครับ เพื่อ จะได้รู้ว่า เราจะเอามัลติมิเตอร์นะครับ มาวัดให้มันได้ค่าตามนี้เพื่อจะเช็คว่ากล่องเสียไม่เสีย กรณีไฟไม่ออกหัวเทียนเนี่ยนะครับ รถ สไตล์ chopper คันนี้ก็ราคาก็ พอสมควรนะครับราคา ก็มีตังหน่อยถึงจะได้ขี่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูค่าที่เขาให้มานะครับ ขออนุญาต นี่นะครับ ตั้งมัลติมิเตอร์ วัดความต้านทานไปที่ R คูณ 1K นะครับ เขาก็จะวัด A กับ B มีค่าเท่านี้นะครับ7 โอห์มถึง 28 โอห์มนะครับอยู่ระหว่างนี้ ประมาณนี้นะครับ A กับ C อย่างนี้นะครับA กับ C คืออะไรวิธีการวัดคุณก็ หากดูคลิปนี้ก็บันทึก รูปนี้ออกมาก่อนนะครับ เขียนใส่กระดาษบันทึกภาพนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ วัดขามันตามนี้เลยนะครับขา A เขาแทนค่าเป็นภาษาอังกฤษ A ขา ตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ตำแหน่ง C ตำแหน่ง D อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเทียบตารางนะครับ พอสมควรนะครับเยอะมาก นะครับ ให้มันได้ค่าตามนี้นะครับ เต็มหน้าจอเดี๋ยวค้างไว้หน่อยนะครับ ระหว่างค้างนี้คลิปนี้จะมีหลายรุ่นนะครับดูให้จบก็มี Honda Wave Nova Nova d Kawa ก็มีบางรุ่นนะครับที่ผมเคยบันทึกไว้ รวมถึงแผ่นชาร์จนะครับก็มี บันทึกไว้แผ่นชาร์จ หลายรุ่นนะครับเดี๋ยว หัวคลิปเอา บอส คาวาบอสก่อนนะครับ เวลาจะวัดก็ เปิดคลิปแล้วก็หยุดคลิปไว้ดูตารางแล้วก็วัดได้ตามนี้ก็คือกล่องไม่เสียนะครับ หาไฟออกไฟไม่ออกหัวเทียนนี่ แต่พูดถึงว่า คุณภาพของกล่องคาวาเขาก็ดีนะครับ ทนทานแต่ว่ามันก็เสียได้นะครับ ระหว่างที่ค้างคลิปนี้ก็ ตอนนี้ Shopee Affiliate นะครับให้ ยูทูบเบอร์มีรายได้นะครับก็ให้แนะนำผมก็จะแนะนำสินค้าที่ใช้ในการซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ น่าจะเป็นเครื่องมือนะครับ ต่างๆนะครับหากท่านซื้อก็เขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ยูทูบเบอร์นะครับ เงินส่วนนี้มันไม่ได้มาก แต่ว่ามันเป็นเงินที่ น่าภูมิใจนะครับตื่นเต้นนะครับอาจจะแนะนำบล็อก ไฟฟ้านะครับเวลาถอดน็อตถอดอะไรจะได้ไม่ต้องมีเครื่องมือพิเศษมากนะครับ เอามือจับประคองมันก็ออกแล้วนะครับ สมัยก่อนจะถอดน็อตคัดน็อตอะไรนี่ ต้องใช้ตัวจับคัดต้องใช้ตัวจับล้อแม่เหล็กอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามีบล็อกแบตเตอรี่บล็อกไฟฟ้านะครับ การทำงานก็จะง่ายขึ้นเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเปิดดูก่อนแนะนำให้อย่างราคาถูกกับอย่างราคาแพงสัก2รุ่นนะครับ เผื่อแฟนคลับท่านใดซื้อออเดอร์มาก็ Shopee เขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ ต่อไปเป็นรุ่นอะไรดีนะครับ นี่นะครับบอสก็จะมีสายไฟเข้ากล่องอย่างนี้นะครับ สายนี้น้ำตาล ดำขาวดำแดงนะครับ สามเส้นนี้ไปที่ปีกผีเสื้อนะครับแต่ผมไม่มีตำแหน่งให้นะครับเอกสารไม่บอกตำแหน่งสาย สายนี้ สีเขียวนะครับ มาจากไฟเลี้ยงกล่องมาจากแบตเตอรี่นะครับมาจากสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดกุญแจแล้วสายสีเขียวนี่มาจากสวิตช์กุญแจนะครับมาเลี้ยงกล่อง น้ำเงินดำ น้ำเงินดำดำเหลือง เขียวดำนะครับสามสายนี้ไปที่ น้ำเงินดำไปคอยหัวเทียนขั้วบวกนะครับ ไอ้สองสายนี้เป็นกราวนะครับไปต่อใส่ดำเหลือง ก็คือเขียวดำกับ ดำเหลือง นะครับก็จะมาต่อโยงกันลงกราว นะครับ อันนี้ สายสีแดง มาจากไหน มาจากสวิตช์ดับเครื่องนะครับ สองเส้นนี้คือก็มาจาก pulser coil นะครับก็มีขาว เหลืองกับ เขียวขาวนะครับ pulser coil สายไฟเข้ากล่องซีไดของบอสนะครับ เยอะ อ้าวเพิ่มแผ่นชาร์จหน่อยนะครับแผ่นชาร์จของ คาวา บอสนะครับ ตำแหน่งสีสาย หงายแผ่นชาร์จขึ้นมานี่เขี้ยวหูล็อกนะครับ ก็มีสายสีเหลืองมันเป็นไฟ3เฟสนะครับเหลืองเหลืองเหลือง ช่องมุมล่างขวานี่เป็นสีขาวนะครับ ไฟออก เหลืองนี่ไฟเข้า3เส้นเลยนะครับ การวัด นะครับวัดว่าเสียไม่เสียก็คือตามตารางนี้นะครับ เหมือนกัน ตั้งมัลติมิเตอร์วัด R คูณ 1K โอห์มนะครับ ขั้วบวกจับสีขาว ขั้วลบจับสีเหลืองได้ ค่าความต้านทาน 0.5 ถึง 1 ถึง 10 โอห์มนะครับ ครึ่งโอห์มถึง 10 โอห์มเนี่ยครับเท่ากันหมดเลยนะครับเนี่ย ตามตารางนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ดำเหลืองคือกราววัดใส่กราวได้ค่าเท่านี้นะครับ ไอตัวงองอในเลข8นอนนี่ก็คือ Infinity เต็มสเกลนะครับ ค่ามันจะอยู่แค่นี้ว่าเสียไม่เสียนะครับ ต่อไปเป็น Suzuki Raider นะครับ ที่แฟนคลับขอมาเดี๋ยวซ้ำให้อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันที่ไม่ติดต่อกลับมาเลยนะครับก็เป็นห่วงอย่างที่คลิปที่แล้วนะครับ หงายเอากล่อง CI มันมานอนในท่านี้นะครับมีแจ็คหูล็อกมันนะครับ ช่องหนึ่ง ขาวน้ำเงิน ช่องที่สอง ดำขาว ช่องที่สาม น้ำเงินเหลือง นะครับ ช่องนี้ เขียวขาว อันนี้น้ำเงินขาวแล้วสุดท้ายสีส้มนะครับช่องสุดท้ายนี้นะครับ กรณีที่โดนตัดสายเละเทะไม่มั่นใจว่า เขาเปลี่ยนร้านซ่อมนะครับลูกค้าเปลี่ยนร้านซ่อมมาร้านต่อมาก็งงเลยไฟไม่ออกหัวเทียน นะครับ ตำแหน่งสีสายไฟที่เข้ากล่องตามนี้นะครับส่วนการวัดค่าต่างๆอาจจะคอมเมนต์มาแล้วก็ add ไลน์นะครับไม่รู้จะส่งให้ทางไหนมีทางไลน์ทั้งนั้นนะครับที่ส่งให้ได้ ส่ง ข้อมูลพวกนี้นะครับ อันนี้ค่าการวัดค่า แต่ตัวนี้ใช้เครื่องมือพิเศษไม่เกี่ยวกับเราเราไม่มี เครื่องมือพิเศษ ไม่แน่ใจวัดด้วยมัลติมิเตอร์ได้หรือเปล่านะครับ mix กันเลยนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งสีสายไฟของกล่องโซนิก กรณีอยากแปลงกล่องนะครับ เอาโซนิกมาใส่ เวฟร้อยอย่างนี้นะครับ ทำไมต้องแปลง เวฟร้อยกล่องเสียบ่อยอะไรอย่างนี้นะครับลองแปลงใส่โซนิกก็สี่จังหวะใส่สี่จังหวะได้นะครับ ตำแหน่งสีสายไฟของกล่องโซนิก หงายกล่องมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ช่องนี้ สายสีดำ สายสีดำก็คือไฟมาเลี้ยงกล่องนะครับช่องนี้เขียวเขียวก็คือ ground นะครับ ช่องนี้ดำเหลืองดำเหลืองไปคอยหัวเทียนนะครับ ช่องนี้น้ำเงินเหลืองก็คือ pulser coil อันนี้โซนิกมี4เส้นนะครับ ถ้าแปลงใส่เวฟก็เอาสีสายของเวฟมาใส่ได้เลยนะครับ จากกล่องเดิมนะครับ เวลาดับเครื่องก็ตัดไฟมาเลี้ยงกล่อง สีดำนะครับ โนวาเดต นะต่อไปโนกล่องเดต ไม่แน่ใจ LS นะครับอาจจะเหมือนกันนะครับกับ LS เดตนี่ เอาหูล็อก เป็นหลักนะครับ ตรงนี้ ช่องนี้ กราวสีเขียว ช่องนี้ น้ำเงินเหลืองไป น้ำเงินเหลืองคืออะไรครับน้ำเงินเหลืองคือ pulser coil นะครับ ช่องนี้ดำเหลืองไปคอยหัวเทียน แดดมี4เส้นนะครับ ช่องนี้ดำแดงไฟมาเลี้ยงกล่องนะครับมาจากสวิตช์กุญแจ ส่วนมาก Honda จะเยอะหน่อยนะครับผมก็บันทึกไว้ได้ ต่อไปท่านก็บันทึกเอาเองนะครับรุ่นใหม่ๆมันไม่มีข้อมูลอย่างนี้นะครับ มีแต่วงจรไม่รู้ตำแหน่งสีสายไฟอันนี้รุ่นเก่าๆนะครับ โนวา5เกียร์ โนวา RS เทน่าพวกนี้นะครับ ก็จะมี2แจ็ค อันนี้กล่องนะครับหงายกล่องขึ้นมาไอ ช่องเล็กๆนี่มี2เส้นก็คือ ดำแดง ดำแดงอยู่ซ้ายมือ ดำขาวอยู่ขวามือดำแดงคือ มาจากขดลวดสตาร์ทอันนี้เป็น AC CDI นะครับสมัยก่อนรถสมัยก่อน ดำขาวนี่สายดับเครื่องนะครับต่อลงกราวที่สวิตช์กุญแจ ดำเหลืองก็ไปคอยหัวเทียน ช่องใหญ่นะครับ ช่องบนน้ำเงินเหลือง pulser coil มาจาก pulser coil นะครับแล้วก็เขียว ground นะครับช่องนี้ว่างนะครับอันนี้ โนวา5เกียร์นะครับ เทน่า โนวา4เกียร์กับไม่เหมือนกันนะครับกับ5เกียร์ ก็ใช้5เกียร์แล้วก็มาเทน่านะครับ ต่อไป นี่ครับโนวา4เกียร์ โนวา4เกียร์เวฟดรีม รถจีนรถไลฟานรถ ต่างๆก็จะใส่คล้ายๆกันนะครับ เอาหูล็อกเป็นหลักหูล็อกของกล่องเป็นหลักนะครับ ล็อกปลั๊ก รุ่นนี้จะมี6ช่องนะครับว่าง1ช่องนะครับ ช่องบนซ้ายนี่หงายมันขึ้นมานะครับมันช่องบนซ้ายนี่ น้ำเงินเหลืองนะครับ pulser coil ช่องนี้ดำเหลือง คอยหัวเทียนนะครับไปคอยหัวเทียน ดำแดงมาจากคอยสตาร์ทนะครับ ดำขาวนี้เอาไปดับเครื่องที่สวิตช์กุญแจ ต่อลงกราวเมื่อบิดกุญแจดำขาวนะครับแล้วก็กราวสีเขียว ก็มีเวฟ100เวฟ110นะครับ โนวาสีเกียร์ดรีมพวกนี้ก็มีก็ใส่นะครับ กล่องคล้ายๆกัน พวก โนวาอะไรสมัยที่มันออกพร้อมกับโนวาก็มี ไอ้ปลั๊กนี้หลายรุ่นของซีไรรุ่นนี้ใส่หลายรุ่นมากนะครับ เซล่า จำไม่หวาดไม่ไหวนะครับรถหลายรุ่น กล่องก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่เคยบันทึกไว้นะครับแล้วก็ค้นเอกสารมาให้นะครับอันนี้เป็นคาวาซากิเซอร์วิโก้นะครับ เซอร์วิโก้ก็มี ปลั๊กสองปลั๊กแบบนี้นะครับ ไอ้ปลั๊กเล็กสองสายนี้ นะครับ เอารูปไอ้ปลั๊กนี้เป็นหลักนะครับจะได้รู้ตำแหน่งนะครับ ซ้ายมือนี่เป็นขาวเขียว ขวามือนี่ขาวแดงนะครับไอ้สองเส้นนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นพันสคอยเห็นไหมครับจำไม่หวาดไม่ไหว นะครับทีนี้ ปลั๊กใหญ่ของกล่องนะครับ เอาตามรูปนี้เลยนะครับหงายกล่องขึ้นมานะครับ ช่องแรกนี่ดำขาวนะครับแล้วก็ ด้านนี้ขวามือดำ ข้างล่างนี่เป็นแดง แล้วก็ดำแดงเห็นไหมครับจำไม่ได้ว่าดำแดงคือมาจากไหนอันนี้คาวา เซอร์พิโก้นะครับ ทำไมจำเป็นไหมจำเป็นนะครับเพราะว่า ไม่มั่นใจแล้วไปซื้อกล่องราคามันสูงนะครับ ก็บางทีไม่มั่นใจว่า สายโดนตัดมาสมมติว่าสายไฟชุดใหญ่โดนตัดมาก็มีปัญหาหาตำแหน่งไม่ได้นะครับ ไอ้ ปลั๊กที่มากับชุดสายไฟโดนตัดไปอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วจะไปหาซื้อปลั๊กนี่ก็ลำบากนะครับ ก็ สุดท้าย แถมหน่อยคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แผ่นชาร์จของคาวาคาเซ่นะครับ ตำแหน่งสีสายไฟที่เข้าไปในแผ่นชาร์จของคาเซ่นะครับ คาเซ่112นี่ครับเอาหูเป็นหลักนี่ก็ตามนี้นะครับบนซ้ายน้ำเงิน ขวานี่ดำเหลืองดำเหลืองนี่กราวนะครับคาวา ขาวนี่ไปชาร์จลงแบตเตอรี่ไฟ DC แล้วนะครับ อันนี้ขาวแดงคือไฟ AC ที่มาจากขดลวด นะครับขดลวด ที่จะมาแปลงเป็น DC ก็ออกขาวนี่นะครับไปชาร์จลงแบตไอ้น้ำเงินนี่ขดลวดแสงสว่างนะครับเข้ามาหน่วงนะครับ ไม่ให้หลอดมันขาดแล้วก็ต่อขนานไปหลอดไฟหน้านะครับอันนี้คาวาคาเซ่นะครับ มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะครับแล้วก็คุยกันส่งกันทางไลน์นะครับฟรี นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับคลิปจะยาว นะครับ มีอะไรก็ ยังอยู่เคียงข้างนะครับสาระพันคลิป อย่าลืมก็ผมจะลงสินค้านะครับจาก Shopee ให้ ทุกท่านนะครับเอาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้ในอาชีพนะครับใน หากเปิดร้านซ่อมนะครับหรือไม่เปิดอยากถอดทำเองนี่ก็ ใช้ประโยชน์อย่างอื่นเดี๋ยวก็จะลงเป็นสินค้าอยู่ที่คลิปให้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ